ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะทุกท่านเนาะ อยู่ที่ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่เป็นป่าหิมพานต์จำลองนะคะทุกท่าน อยู่ข้างๆตำหนักของอาจารย์น็อตเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามานะคะก็ ไม่พลาดนะที่จะเดินมา จุดนี้นะคะทุกท่าน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นกินรีนะคะ
กินนารี นี่ปู่ใหญ่หรือเปล่า
น่าจะใช่ เดินมาฝั่งด้านนี้ก็จะมาเจอ พระนะคะ อยู่องค์หนึ่งเนาะ แล้วก็มีลูกศรเลี้ยวซ้าย อ๋อ มีเต่ามังกรด้วยทุกท่าน นี่ จุดนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ อีกจุดเนาะ ถ้าใครมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ทุกท่านต้องเข้ามาเนาะ จุดนี้ร่มรื่นนะคะ บรรยากาศ โอ้โห เย็นมากนะคะ นี่อันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะคะ เผื่อใครที่มาเนาะ อาจจะยังไม่มาจุดนี้นะคะ ก็ถ้ามาก็อย่าลืมนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ทุกท่าน เดินมาข้างหลังก็จะเจอน้ำตกนะคะ ชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะคะ ใครที่เคยมาแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ว่ามาแล้วนะคะ สัมผัสจริงแล้วนะคะ สวยขนาดไหนเนาะ จุดนี้ก็เหมือนจะเป็นบ้านไม้จำลองนะคะ ทุกคน ก็จะผ่านจุดนี้นะคะ ทะลุมา ด้านนี้เลย ด้านหน้าเนาะ ก็จะเป็น ถ้ำนาคาจำลองนะคะ ด้านนี้ก็จะเหมือน มีหัวพญานาคนะคะทุกคนนี่ ก็ยังไม่เคยขึ้นมาดูด้านบนนี้นะคะเดี๋ยวจะพา ท่านขึ้นมาชมนะคะบรรยากาศด้านบนกันเนาะ ขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ ก็จะเป็น เทวดานะคะ จุดนี้สูงมากนะคะ แล้วก็จะพาทุกท่านนะเข้าสู่ถ้ำนาคานะคะเป็นถ้ำนาคาจำลองนะคะทุกคน เราเข้าสู่บรรยากาศด้านในนะคะ จำลองได้เหมือนจริงมากเลยค่ะทุกท่าน แล้วก็จะเข้าสู่อีก ด้านในมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเจอนะคะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะทุกท่าน เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีคนเอาเหรียญนะคะเอาแบงค์เนาะก็มีกำไรนะคะมาวางไว้ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไป เดินเข้าไปด้านในอีกนะคะ ในลูกแก้วเนาะเหมือนก็จะมีรูปคล้ายๆพญานาคนะคะอยู่ในลูกแก้วใสๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปู่น้อยปู่ใหญ่นะคะ จุดนี้ค่ะก็จะเป็นจุดที่ถ้าใครอยากบนนะคะก็ต้องมาบนจุดนี้ได้เลยค่ะบนเหล้าขาว เนาะ ด้านในก็จะมี ลูกปิงปองนะให้หมุนเนาะ ก็จะมีลูกปิงปองนะให้เข้ามาหมุนเสี่ยงโชคนะคะ
พอเราจะเอาเข้าใส่เราก็กดด้านบน
ใส่ด้านในได้เลย
หรือจะนำไหมา ใส่ตรงท้องก็ได้
สามารถขอพรออนไลน์ได้เลยนะคะ ระหว่างที่รับชมอยู่นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในถ้ำเลยนะคะ เดินทะลุมาก็จะเจอ ปู่อนันตนาคราชนะคะ แล้วก็ เจอกับองค์ย่านะคะ ก็จะมีไหนะทุกคน ก็ในไหนั้นเห็นเหรียญนะ เห็นมีคนเอาเหรียญมาใส่เนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะภายในถ้ำเนาะจุดนี้นะคะ ฝั่งด้านโน้นนะเป็นทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะคะทุกท่าน นี่ก็จะเดินมา ทะลุนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีความเชื่อเนาะสำหรับใครที่เดินลอดใต้ท้องของพญานาคนะคะ ก็จะมีความเชื่อจะ ดวงจะมีเรียกอะไรอ่ะ จะดวงดีนะคะ จะมีเงินมีทองนะคะ จะมีโชคมีลาภเนาะ ก็มีความเชื่อนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เดินมาด้านนี้นะคะ ก็จะมีอีก โค้งหนึ่งนะคะ ให้เดินลอดใต้ท้องพญานาคนะคะ โอเคค่ะทุกท่าน เมื่อกี้ก็พาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศถ้ำนาคาจำลองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะเนาะวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้ก็ เราเตรียมตัวนะคะ ที่จะได้พบกับเศรษฐีใหม่นะคะทุกท่าน อยู่นี่เหรอ ส่วนเลขของอาจารย์นะคะแนวทางเนาะในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ ของอาจารย์นอตตี้นะคะซื้ออะไรก็ได้นะ ขอให้มี 7 นะคะ 71 76 79 69 นะคะ นะแล้วก็ส่วนเลขทูปนะคะเจ้าก็จะมี 195 นะคะทุกท่านเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะโชคดีนะเฮงๆรวยๆถูกหวย กันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ